เอาดิครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยวพบกับเกม Minecraft นะผมมา เราจะไปดูด้านล่างกันนะผมซึ่ง เป็นที่ที่แบบน่ากลัวเหมือนกันเฮ้ยตกตายฮา อืม ย้ายมันยิงโอเคย้ายมันยิงโหเลวีเหรอด้านล่างเนี่ย ตกไปเป็นไงวะ ไม่ตายฮะ แต่แต่ไม่ตกดีกว่า ไอ้ตรงนี้วิ่งได้นะผม โอ้โหตรงนี้ไม่เป็นป่าเหรอ เราต้องเดินข้ามไปอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ข้างบนนี่ขึ้นได้ป่ะผมอยากจะขึ้นที่สูงอะ เพื่อจะดู อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ดินแดนแห่งนี้ อ๋อ เราต้องกินกินอาหารก่อน เลือดเราต้องเต็มตลอดเวลา เอาละ อืมทิ้งเลยดิ ไม่รู้อะไรมันทำท็อตได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ ผมโดนอะไรไม่รู้ ผมโดนเหรอ ไม่รู้แฮะ จู่ๆก็กระเด้งกระเด้งลงมา อันนั้นเป็นหมูเหรอ ตัวอะไรไม่รู้ โอ้เกือบตายเกือบตาย เกือบตาย <laughs> เกือบตายเลยครับ ต่อต่อไปต่อไป ข้างล่างตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะเป็นหมูเหรอ มันห่วงสมบัติหรือยังไงเนี่ยถ้าที่ผมเคยดูมันมีสมบัติอะไรสักอย่าง ปากาโฮ เสียงที่คุ้นเคย โอ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อมันคือเหล็ก นี่ปุ่มอะไรวะเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ย ไม่รู้ครับผมได้มาได้ไงดอกบงดอกไม้มาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะหมด เป็นสมบัติของเขาเปล่าวะผมไปขโมยเข้ามาเหรอ ไม่แน่ใจนะฮะ ไม่รู้แต่ตัวนั้นผมไม่กล้ายุ่งมันเด็ดขาด น่าจะโหดน่าดู ผมไม่รู้มันปรับยังไงครับมันวิ่งไอ้นี่เองอะ น่าจะเป็นเชื้อรานี่โอ้โหมีมีเศษทองอยู่ในนี้ด้วย อ๋อ ถือว่าดีแฮะ อ๋อ เฮ้ย พี่เกล ลงไปลงไปลงไป ลงไป พี่เกล เฮ้ยเรามาตรงนี้แล้ว งอ แต่ระวังด้วย เราไม่รู้ว่าด้านหน้ามีอะไรหมูไอหมูป่าตรงนี้พวกนี้มันดุปะเนี่ย ผมรู้สึกจากกระซักเออ มันมาว่ะมันมาว่ะ มันมามันมา มันมาว่ะ โอ้โอ้ มันมามันมาฟิตมันมาฟิตผม มาดิมาดิ เราไม่มีธนูเราทำธนูไม่ได้ ไม่มีใจแมงมุมด้วย ผมอยากจะลองปะทะ damage กับมันเป็นไงวะ อุ้ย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 โหดโหดโหดเกินโหดเกิน โหดเกินไป ไม่ได้ไม่ได้ไปทางอื่นดีกว่าไปทางอื่น ไปทางอื่น ปั๊บปั๊บปั๊บทางนี้ทางนี้ โอ้ยลงทีไรเจ็บทุกรอบ ตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยผมงงหมดแล้วเนี่ย นี่อะไรต้นไม้เหรอ น่าจะเป็นต้นไม้มากกว่านะผม ต้นไม้ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ขโมยซะขโมยซะ รู้สึกว่ามันจะมีเถาวงเถาวัลย์พวกนี้ด้วยนะ มันเป็นเถาวัลย์หรือเป็นอะไรไม่รู้นะผมเก็บมาดิ เอาอะไรดีทิ้งดิ เนื้อซอมบี้ทิ้งไปก่อนแล้วกัน โอ้โหปลากระโห ใจเย็นนะครับพี่โฮ มันเพิ่มแสงได้ป่ะต้นพวกเนี้ย เก็บมาเก็บมา อ๋อเก็บได้ด้วยนะเนี่ยจริง เอามาแทนอะไรดีนะ บัตท่อไม่เอาดีกว่า เก็บไอ้นี่ไป ขึ้นข้างบนดีกว่า อะไรก็ไม่รู้ครับเก็บหมดครับตอนนี้ รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็เก็บไป เป็นสิ่งที่แบบไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเล่น แล้วลงมาตรงนี้มาก่อนนะผมเพราะว่าอันนี้คือแบบครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเลย เก็บไม้หมด คืออะไรวะเนี่ย มันเป็นไฟเหรอ เอาไปใช้ในโลกมนุษย์ได้ปะ น่าจะได้แหละลงไปด้านล่างดีกว่า ไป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  หมูหมูหมูมันอยู่ตรงนั้น นั่นต้นอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาได้ป่าวะ มันมาได้เว้ยมันมาได้ มันมาได้ ไปไหนอะร่วงไปแล้วมั้ง โอเค ผมไม่รู้ว่าผมไปไหนแล้วตอนเนี้ย งงกับทางกลับบ้านแล้วเนี่ย ไปทางไฟสีสีสีนั่นดีกว่า โดดไปได้ไหมตรงนั้นถึงไหมถึงไหมถึงอยู่ รู้สึกเจ็บ หมูหมูอยู่ไหน ตรงนี้มันอืดอะตรงนี้มันอืดมากเลย มันมาแล้วครับท่าน อุ้ยมันผมมันโดนด้วย จะหลอกกระโดดข้ามหัวมันหน่อย มาสิมาสิ ไม่มาเหรอฮะไม่มาเหรอ สปรินทำไมฮะสปรินทำไม ว่าผมรอด้านข้างไปดีกว่า <laughs> รอโอ้ยนี่อะไรอ่ะ อย่าอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เฮ้ยอะไรวะน่ะเดินผ่านหน้าผ่านตาไปเฉย หืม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 ตายไปนะ ได้เนื้อมาด้วยนะเนี่ย เอาฟินทิ้งไปก่อนแล้วกันเอาเนื้อมากินกัน มันทำไม่ทำอะไรเราใช่ไหม โอเคไม่ทำอะไรเราเนาะ ถ้านายทำอะไรเรานี่คือแบบแย่มากๆเราไม่รู้จะรอดหรือเปล่า โอ้โห ข้างล่างเต็มเลยครับหมู ยังโหด อือหือ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมด เราต้องเดินไปอีกอ่ะ โอ้โหเป็นเมืองที่น่ากลัวมากๆ รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่เลย ผมขอปักไฟแถวนี้ก่อนแล้วกัน ขากลับกลับไม่ถูก ค่อยๆไปทีละนิด ค่อยๆลงไป ตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับหลอนมาก ไปค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปนะค่อยๆต่อไปนะ ค่อยๆลงไป เฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> มันมาจะเล่นงานผมตลอดเลย คิดว่าเราต้องมีธนูในการรับมือมันวะ เอาเป็นว่าผมกลับบ้านกันดีกว่า เราต้องไปเตรียมของให้พร้อมไปมากกว่านี้ แบบนี้เราไม่ไหวแน่ เราไม่รู้ว่าข้างบนมันมีอะไรข้างบนมันเหมือนมีอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องขึ้นไปดูนะฮะผมคิดว่า part หน้าค่อยไปดูดีกว่า อืมจุดไฟตรงนี้เป็นสีม่วงเป็นไฟนี่เลยนี่หว่า ไฟก็เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเรานะ ไปละ ข้างล่างมีสมบัติ ไปดีกว่าครับ มาอยู่แล้วครับที่นี่ เรามาจากทางไหนเนี่ย เราน่าตกไปจากด้านบนนะฮะ โอเค ผมกลับมาแล้วครับ ตอนนี้ผมขอพักผ่อนก่อนดีกว่า เราต้องเอาของไปเก็บในตัวของเต็มไปหมดเลยแล้วก็เสียดายนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกัน